EP ที่ 9 โพสต์ยังไงให้คนมีส่วนร่วม หรือ How to create high engagement posts รู้ไหมครับทำไมบางโพสต์มีแค่ยอดไลค์แต่ไม่มีใครคอมเมนต์เลย ทั้งที่เนื้อหาก็ดีนะ แต่คนกลับเฉยๆ คำตอบคือ เพราะโพสต์นั้นพูดอยู่ฝ่ายเดียวครับ โพสต์ที่มีคนมีส่วนร่วมเยอะ ต้องเปิดโอกาสให้คนพูดด้วย อย่างเช่น แทนที่จะโพสต์ว่า วันนี้อากาศดีจัง ให้ลองเปลี่ยนเป็น วันนี้อากาศดีสุดๆเลย แล้วที่บ้านคุณล่ะ ฝนตกไหม เห็นไหมครับ แค่เปลี่ยนปลายประโยค ก็กลายเป็นบทสนทนาได้แล้ว หรือถ้าคุณทำเพจให้ความรู้ ลองใส่คำถามท้ายโพสต์ เช่น คุณคิดว่าโพสต์แบบไหนได้ผลดีกว่ากัน หรือถ้าคุณเป็นเจ้าของแบรนด์ คุณจะเลือกทำยังไง สิ่งสำคัญคือ อย่าโพสต์ให้จบที่เรา แต่ต้องโพสต์ให้คนอยากตอบกลับ โพสต์แบบมีส่วนร่วมไม่ใช่แค่โพสต์ให้ครบ แต่คือการสร้างความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคนดู เมื่อคนเริ่มพูดกับคุณ นั่นแหละครับ จุดเริ่มต้นของชุมชนบนเพจของคุณ